เพื่อนๆคะวันนี้ปลาจะมาให้ดูตัวอักษรเป่าลมนะคะ ยกไว้ตั้งหรือว่าแปะผนังได้ค่ะ ไซส์นี้คือ สี่สิบ นิ้วนะคะ สีทอง เวลาเพื่อนๆสั่งมาเป่านะคะ เขาจะอยู่ในถุง เราต้องค่อยๆคลี่เขาออกมานะคะ เพราะว่าดึงแรงๆก็อาจจะทำให้เกิดรอยรั่วได้ค่ะ จะมีปากนะคะ อยู่ตรงมุมๆด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยก็จะอยู่แต่ละมุมแตกต่างกัน พวกนี้มีลิ้นปิดเปิดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป่าลมเข้าไปเขาก็จะปิดตัวเขาเองเลยค่ะ เพื่อนๆหลายท่านน่าจะเคยเป่าแล้ว บางทีเนี่ยอันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเราใช้เครื่องเป่าไฟฟ้า แต่จริงๆเราสามารถใช้หลอดดูดน้ำอะนะคะ ใส่เข้าไปในรูได้ แล้วก็ใครมีแรงก็เป่าได้เลยค่ะ แต่คงเหนื่อยนิดนึงเนาะ หรือว่าใช้กระบอกสูบก็ได้ค่ะ อันนี้ตัว บี นะคะ ตัวถัดไป ตัว บี เนี่ยจะต้องใช้มือช่วยบีบๆเขาหน่อยนะคะ ช่วงแนวโค้ง เพื่อให้ลมดันไปหาช่วงแนวตรงค่ะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นรอยเชื่อมที่ลมผ่านกันนิดเดียวเองค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดูก็จะใช้ค่อยๆใช้มือบีบ พวกนี้เมื่อเป่าเต็มที่พร้อมใช้งานเนี่ย ช่วงๆตะเข็บหรือรอบๆตัวเนี่ยก็จะมีรอยย่นหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เป่าลมอย่างนี้อยู่ได้ประมาณ เจ็ด วัน สิบ วัน เอ่อ อาจจะถึง หนึ่ง เดือนเนาะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิจ้า จากนั้นก็เอาไปประดับต่อไปเนาะ อันนี้แปะผนัง ขอบคุณที่รับชม